จะไปทางไหนเราก็กำหนดเลยเริ่มต้นเยื้องย่างพอนั่งขึ้นจะลุกขึ้นแล้วก็กำหนดในการเคลื่อนเท้าขึ้นมาเคลื่อนขาขึ้นมาแล้วก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวาแล้วกำหนดสติสัมปชัญญะเลยกำหนดสัมปชัญญะไม่ชัดแล้วก็กำหนดสติ ในการก้าวเท้าก็คือดูกายเคลื่อนไหวดูใจคิดนึกอะไรอย่างที่เขาว่า จนกระทั่งเราสามเห็นสัมปชัญญะชัดๆปุ๊บมันจะตัดอุปทานตัวนั้นทันทีเลย ในกายของเราว่าเป็นสักแต่ว่ากายทันทีแต่เป็นสักแต่ว่ากายแค่การศึกษาขั้นต้นถ้ายังไม่เป็นพระโสดาบัน แต่ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วก็อาศัยกายเรียกว่าอาศัยกาย เห็นสักแต่ว่ากายก็อาศัยกายนี้ก็เรียกว่า มีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งแต่ไม่ใช่ที่ยึด ยึดนี่มันยึดมั่นถือมั่นเลย มันมีที่สุดเหมือนกันคนเราต้องเกิดแก่เจ็บตายถ้าเราไปยึดเนี่ยตอนหนุ่มๆก็แข็งแรงพอตอนแก่ๆนี่ก็โอ้ยหูตาฝ้าฟางมันก็ชักเป็นไปตามสังขาร แต่ถ้าเรามีสัมปชัญญะปุ๊บมันจะตัด ตัดอุปทานตัวนี้ปุ๊บแล้วมัน จะเต็มอยู่เสมอ นะเราจะพ้นจากกรรมแก่ความเจ็บความตายก็พ้นด้วยตัวนี้เข้าไปสู่เป็นความเป็นพระอริยบุคคลภายใน ในส่วนภายนอกเนี่ยมันก็ยังเป็นสัตว์โลกอยู่มันต้องรับกรรมอยู่เป็นไปตามกรรม ใครมีครอบครัวมีลูกมีหลานอยู่พอเป็นพระโสดาบันแล้วไม่ใช่จะทิ้งครอบครัวไปเลยอ่ะแต่มันยังไม่สมบูรณ์อ่ะสร้างภาระว่ามันต้องรับกรรม ขนาดเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ย มีกรรมอย่างพระโมคคัลลาเนี่ยไปเคยสมัยอดีตชาติเคยไปทุบ พ่อแม่เนี่ยร่วมมือกับเมียตัวเองทุบพ่อแม่ตายแล้วเสร็จแล้วโอ้ตกนรกพอเกิดมาเป็น ตอนหลังเกิดมาเป็นพระโสเอ้ยเป็นเป็นพระโมคคัลลาแล้วจนกระทั่งบรรลุพระอรหันต์แล้วก่อนจะนิพพานยังโดนทุบอยู่อีกอะ เพราะนั้นสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะ เราไปห้ามไม่ได้ถ้าท่านตัดตัดอุปทานได้ เพราะฉะนั้นพระอริยบุคคลเนี่ยเป็นเหมือนห้วงน้ำไม่มีตมแล้วมันเริ่มสมบูรณ์ตกกระแสแล้วไม่มีการเสื่อม ไม่ถอยลงไม่ถอยกลับมาไม่งอนแง่นคอนแคนศรัทธาไม่งอนแง่นคอนแคนแล้วศีลพจน์นี่จึงเป็นคล้ายๆว่าสม่ำเสมอ นะ ศีลพจน์สม่ำเสมอเห็นกายในกายเห็นเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมันเกิดขึ้นเนืองๆเราก็ สติของเราเนี่ยก็เกาะตัวนี้ไป จนกระทั่งถึงที่สุดนั่นแหละ ดังนั้นคุณสมบัติพระโสดาบันก็อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ย จะเข้าใจได้ขนาดไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการน้อมนำมีจิตเจตนาตอนแรกเนี่ย จากโลกิยะบุคคลมีจิตเจตนาที่จะปฏิบัติแล้วก็เริ่มปฏิบัติเอาเข้ามาหาตัวศีลห้าเนี่ย นะหรือไม่งั้นก็ สำรวมในการกำหนดสัมปชัญญะสติในการคู่เหยียดเคลื่อนไหวกินดื่มเคี้ยวลิ้มนั้นมันสติสัมปชัญญะอยู่ในตัวจริงๆแล้วมันไม่มีการเจตนาฆ่าสัตว์หรอก ไอ้ที่ว่าไปเหยียบมดตายเนี่ยมันไม่มีเจตนาสติไม่ได้อยู่ตรงนั้น หรือใครรักษาศีลห้าแล้วสามารถที่จะทำให้คล้ายๆว่าไม่ทำให้สัตว์ตายได้เลย เจตเพียงแต่เจตนาละเว้นจากการฆ่าสัตว์ นะการที่สัตว์ตายจากการเราเดินไปเหยียบไปย่ำโดยที่ไม่มีเจตนามันมันมันไม่ใช่มันไม่เกี่ยวเพราะว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวาทามิเจตนานั่นแหละเป็นกรรม ถ้าไม่มีเจตนาอะไรเราขับรถไปเนี่ยโอ้ย แมลงมันมาตอมหน้ากระจกแล้วก็มันบินชนกระจกรถตายงั้นเราก็ต้องเป็นบาปกันไม่รู้จักจบจากสิ้น ไอ้กายนอกเนี่ยมันมันก็เป็นไปตามกรรมสัตว์โลกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราหนีไม่พ้นพระโสดาบันเป็นเรื่องคุณธรรมภายใน ซึ่งเราน้อมนำเข้ามาปฏิบัติเอาไว้ที่ตัว นะ มันก็เหมือนกันแหละไม่ว่าเป็นพระอรหันต์ก็ยังกินข้าวเหมือนกัน กับปุถุชนนี่แหละ แต่ที่มันไม่เหมือนกันเพราะว่าอรหันต์เนี่ยคล้ายๆว่ากินแล้วไม่ติด กินให้มีชีวิตอยู่รอดได้ แค่นั้นเอง มันสบายกับกันมันไม่ตกต่ำแล้ว จิตใจเราจะเห็นทุกข์เราก็ดับได้ เห็นทุกข์เราก็ดับได้ เป็นสุขเราก็ไม่ไปติดในสุข ความเฉยๆก็ไม่ติด ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วนะก็ตัดอุปทาน ในอทุกขมสุขเวทนานี้ได้ถ้าเราละได้ตัดได้ไม่เห็นสำคัญตนว่าเป็นตัวกูของกูแล้วบุคคลผู้นั้นจะติดอยู่ในโลกอย่างไรด้วยกิเลสอะไร แต่ถ้าเรายังไปติดตัวกูของกูอยู่ยังเห็นอทุกขมสุขว่าเป็นตัวเราของเราอยู่ เราเป็นผู้ระลึกชาติรู้เห็นโนดมีอิทธิฤทธิ์อย่างเงี้ยเราก็ยังเข้าไปยึดติดตัวนั้นยังไม่ใช่อันนั้นมันเป็นเพียงคุณสมคุณสมบัติของโลกิยะ ผู้ใดฌานเฉยๆ